เอาไปแลกกันต่อที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับเยี่ยมนักท่องเที่ยวผู้บาดเจ็บจากเหตุรถ6 ล้อ
อืม
พุ่งชนรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เกาะลันตานะครับนี่หลายวันมาแล้วนะนายสมใจอ่านภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็เดินทางนะครับไปดูเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี่ทำมีผู้ได้รับบาดเจ็บ8รายผู้โดยสารรถบรรทุก1รายรักษาตัวโรงพยาบาลคลองถม7รายนะครับโดยท่านมากับรถตู้นักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนขับ1รายนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้ง6รายนะทางกู้ภัยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับนะก็แพทย์ตรงต่อโรงพยาบาลภูเก็ต2รายโรงพยาบาลกระบี่3รายนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในห้อง
อืม
ICU แค่นักๆนะครับน้องออม
มีรายหนึ่งที่ว่าอยู่ห้อง ICU นะคะก็คืออาการหนักเหมือนกัน
นะครับ ผู้ว่าก็ได้นำกระเช้าเยี่ยมนะครับพร้อมทั้งพูดคุยให้กำลังใจกับครอบครัวนะกล่าวอารมณ์กรีท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยแกห่วงใยกับมอบหมายผู้ว่าเนี่ยหมายกำลังใจขณะที่นักท่องเที่ยวก็มีความปลอดภัยและก็เน้นย้ำด้วยที่เกี่ยวข้องเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางโดยเฉพาะรถรับส่งนักท่องเที่ยวนะสำคัญนะ
แล้วก็ตอนนี้ในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีการประสานแจ้งสถานทูตอังกฤษนะคะสถานทูตแคนาดาสถานกงสุลฝรั่งเศสประจำจังหวัดภูเก็ตแล้วก็มีการประสานญาติประสานเพื่อนของผู้บาดเจ็บนี่แหละค่ะตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของการดำเนินคดีตอนนี้ก็กำลังสืบสวนหาข้อเท็จจริงกันแหละ
ยังไม่สรุปนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะ
ค่ะ